สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Number8Snap ครับผมวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขในปีหน้านะครับขอให้เป็นปีของทุกคนเลยนะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับทั้ง 7,000 กว่าซับเลยนะครับดีใจมากๆเลยที่มีคนตามเยอะขนาดนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามผมไม่ว่าจะเป็นบน TikTok นะครับ YouTube หรือว่า Facebook เนาะติดตามกันเพราะว่าเรื่องรถชอบรถเหมือนกันหรือว่าเพราะเรื่องกล้องนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันแบบนี้นะครับสัญญาว่าปีหน้าจะทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับอยากดูอะไรก็เข้ามาขอได้ครับหรือว่าพูดคุยกันได้ตามปกติเลยขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ครับไหนๆก็จะสิ้นปีแล้วครับผมจะพาทุกคนครับไปแต่งรูปรถซิ่งกันครับเอาโทนแบบว่าฟุ้งๆชวนฝันนะครับรับรองว่าสวยแน่นอนครับคือปกติเมื่อก่อนเราแต่งกันเนี่ยโทนแบบเน้น detail คมเข้มใช่ไหมเยอะนะแบบนั้นอ่ะวันนี้ผมมาชวนทำแบบฟุ้งๆชวนฝันครับ detail บางๆแต่ว่าสวยแน่นอนครับเอาไปปรับใช้กับรูปคนก็ได้นะไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงใช้ Lightroom บนมือถือเหมือนเดิมรับรองว่าไม่ยากครับจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะไปดูกันครับ วิธีการแต่งก็ไม่ยากนะครับโหลดแอป Lightroom มาให้เรียบร้อยนะครับใครที่ไม่มีนะ Import ภาพที่เราต้องการแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าแอป Lightroom นะครับตอนนี้ผมก็ Import มาแล้วทีนี้ครับไปดูกันว่าไอโทนฟุ้งชวนฝันของผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับขั้นตอนแรกครับให้เราปัดมาที่หัวข้อ Effect ครับการทำให้มันฟุ้งนะครับคือการลด detail มันก่อนครับ ผมจะทำการครับลดพื้นผิวลงครับประมาณสัก 30-40 ครับ เสร็จแล้วครับให้ลบความชัดนะครับที่ประมาณ 40-50 เลยครับ เห็นไหมครับภาพมันจะเริ่มฟุ้งแล้วครับเพราะว่าความคมเข้มมันหายไปนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ลบค่าลบหมอกควันนะครับประมาณ20ครับ ปึ๊บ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  จะได้แบบนี้นะครับมันเริ่มฟุ้งแล้วเห็นไหมผมว่ามันยังฟุ้งไม่พอสำหรับภาพนี้นะครับถ้าใครฟุ้งพอแล้วไม่ต้องเพิ่มนะครับแต่ผมยังไม่พอนะผมจะลบค่าความชัดครับอีก20เป็น70ครับ ปึ๊บ ทีนี้ฟุ้งสะใจแล้วครับพอได้แบบนี้นะครับของใครฟุ้งแบบนี้แล้วนะให้มาที่หัวข้อแสงครับผมพอเข้ามาที่แสงนะครับให้ทำการเปิดการรับแสงให้สว่างขึ้นครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับภาพมันจะดูฟุ้งมากๆครับแล้วมันก็ดูนุ่มนวลตาสบายด้วยนะครับ เสร็จแล้วหัวข้อแสงนะครับเราจะปรับแค่นี้พอครับไม่ปรับอย่างอื่นเลยเราดันแสงให้สว่างก็พอครับเพราะว่าเมื่อกี้เราปรับเอฟเฟกต์ไปแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วมาที่สีครับผมให้เลื่อนมาด้านล่างครับ ให้ปรับในส่วนของความสดของสีนะครับลบมาทางซ้ายครับลบประมาณ 20-30 ครับ แบบนี้เสร็จแล้วครับให้ปัดในส่วนของความอิ่มของสีมาทางขวานะครับ ประมาณ 20-30 ครับ หรือจะเกินกว่านี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ มันจะได้ภาพแบบนี้ครับ คือ detail มันจะบางๆนะครับ ไม่ได้เน้นแบบสันคมของรถสักเท่าไหร่นะครับ มันจะได้อารมณ์แบบว่าภาพฟุ้งๆ แต่ว่าสีสวยๆ สดๆ นะครับ นี่ อันนี้คือภาพรวมนะครับ before คือแบบนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมปรับเอาไว้ detail แบบคมเข้มดุเลยนะครับ แล้วก็ after เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบฟุ้งๆ แบบสีสดๆ แล้วก็ภาพโทนฟุ้งๆ นะครับ คือจะบอกว่าถ่ายรูปรถมาตอนกลางคืนใช่ป่ะ แล้วมาปรับแบบนี้นะครับ คือสวยมากครับ คือมันจะแก้ปัญหาไอ้เรื่องถ่ายกลางคืนแล้วมี noise ไปด้วยครับ เพราะว่ามันทำให้ภาพเนี่ยไม่ได้ดึง detail ขึ้นมาเยอะ แถมเหมือนช่วยลด noise ด้วยซ้ำไปครับ เพราะมันทำให้มันจางลงเนาะ แล้วก็เป็นแนวฟุ้งๆ สีสดๆ แทนนะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้แหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลองแต่งกันดูครับ โทนฟุ้งๆ ชวนฝันรับรองว่าสวยแน่นอนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับ ปีนี้ผมไปก่อนเจอกันปีหน้าครับ บ๊ายบาย